คนวันนี้เราอยู่ในช่อง AVAGAME ทีวีซีซั่นหนึ่งนะทุกคน
ซีซั่นหนึ่งอ่ะ
ซีซั่นหนึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม ฟรีไฟ แต่อันนี้จะเป็นคน cast เกมนั่นเองชื่อว่าอังเปาที่อยู่ในที่อยู่ในซีซั่นศูนย์ใช่ไหมซีซั่นศูนย์ที่ไปอยู่ในสนามเด็กเล่นนั้น
ไม่ได้
โหลดไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เน็ตมันเน็ตมันกากนะทุกคน เน็ตกากปันเมีย
ว้า
นี่ทุกคนนี่เน็ตกากไหม
ว
ดูเน็ตมันกากมาก
นานมาก
นานมากทุกคน ใครเป็นเน็ตแบบนี้ก็ร้องไห้แล้ว
นานมาก
นานมากทุกคน
ต้องรอเป๊ะตึงนะครับ มันไม่ได้เลยครับ
อืมต้องรอแป๊บหนึ่งนะ
มันไม่ได้เลยครับ
ต้องรอแป๊บหนึ่ง
แล้วโหลดไปโหลดไปโหลดไป ไม่ได้อะครับ
เน็ตไม่ดีเหรอ
ใช่
ต้องให้ลบ YouTube เลย
บ้าป้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นเกมอื่นก็ได้
มันไม่โหลดไม่ได้
มีมีผู้ต้อนรับคนใหม่นั่นก็คือลาล่านั่นเอง ขอเสียงตบมือหน่อย ดีดีดี
เล่นเขาเล่นเอออันนี้แทนแล้วกัน
ส่วนเราจะมาดู YouTube กันดีกว่า
นะ
นี่ YouTube แบบหนึ่งนะ นี่ มึงก็ตั้งสิ ทำไมอะไรอ้าย
เราถือให้ก็ได้
เอออยู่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 อืม
อ่ะ
อยู่อยู่เออไม่รู้
ป้าถือให้
ไม่ต้องเถอะ จะถือตากล้องให้เอง
ป้าฟรีไฟ เพชรโคตรเยอะ
นี่เนาะ
โอ้ใครๆก็รู้แล้ว
คนนี้ดูแล้วก็มีนี่ด้วย แล้วก็มีผู้รับเชิญอีกคนด้วย
รู้ไหม
ไอกีตาร์ ไอมังกร
อ้ายโอ้ยตื่นมา ไม่ตื่นตื่น
มึงก็ออกไปสิฝนจะตกแล้วเนี่ย
ไปกลับบ้าน
เออเออเออมึงทิ้งจักรยานทำไม
เดินกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าบ
เฉยเนาะ
นี่นะนี่ นี่นั่นเอง
ไม่
แต่เรากดแต่เรากดไม่ได้นี่ เห็นไหมกดไม่ได้เลย แต่กดได้แต่ปิดนะ สำหรับวันนี้เราขอตัว
ลากันก่อนนะครับ
ก่อน
ลากันนะครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบ๊ายบายน้องๆ ก็อย่าลืมกดติดตามให้
เดี๋ยวดูนี่กันครับ ได้อะไรครับ
ได้อะไรวะ
โอ้ได้ตัวครับได้ตัวครับได้ตัวครับ
ก็อย่าลืมกดติดตาม AVAGAME ทีวีซีซั่นหนึ่งด้วยนะ
อีสัน
บ๊ายบาย
บายลาก่อนแล้วครับ